หิวแล้วหิวแล้ว <laughs> ดูดูแล้วครับงอนงอนงอนครับ อาการงอนครับ
อยากจะกินอยากกิน
เออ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  อยากให้แม่ไปป้อนนะงอนแล้วงอนแล้วเออ
เออ ได้ละได้ละแทงละ
เอาให้แม่แม่ไปป้อนเลย
จัดอยากกินอีกละ อยากกินอีกนะ
อยากกินอีกแล้ว หมดแล้วหมดแล้วไปครับ นี่ เก่งสุดๆเลย ลูกชายของแม่ขันเนี่ย อ่ะ ของีบอีกทีนี่ คุณพ่อ อ้อย <laughs> หมดกำลังงาน พลังงานหมด ของีบอีกต่ออีกนิดเดียว สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับช่วงพักผ่อน ตอนกลางวันนะครับ วันนี้นะครับมีคุณแม่ เอฟ ซี มาเยี่ยมคือแม่เครือวัน
เรากำหนด ที่ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ที่ของเรา
นี่ครับคุณแม่
ครับก็เลยตรงไหนที่มันได้ก็เอาก่อนตรงไหนที่สะดวกก็เอา
ท่านมาเยี่ยมน้องช้าง มาหาน้องตะวันมาหาแม่ขันนะครับ
น้องตะวันน้อย
มามีแนวกินปะ
กินอะไรน่ะ
ไปดู น้องตะวันกินอะไร
ตะวันกินกล้วยดีกว่า ไปก่อนไปดูไปเที่ยวที่ลำปางไปเจอน้องอะไรนะกันหน่อย มาตาม
หิวแล้วหิวแล้ว <laughs> ดูดูแล้วครับงอนงอนงอนครับ อาการงอนครับ
อยากจะกินอยากกิน
เออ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  อยากให้แม่ไปป้อนนะงอนแล้วงอนแล้วเออ
เออ ได้ละได้ละแทงละ
เอาให้แม่แม่ไปป้อนเลยครับ
ไม่เอาแล้ว
ไปป้อนเลยครับคุณแม่
ขอบคุณมาก
ไม่ไม่เป็นไรครับ
เอาให้ก่อน
กินให้อิ่มนะครับ ครับ ซื้อข้าวโพดไว้ตั้งแต่วันประจันแล้วล่ะ ไม่เข้าไปแล้วค่ะงั้น อันนั้นพายอะไรคะ
น้องชัยมงคล
พี่ชัยมงคลครับ
โอ้ เห็นตัวจริงแล้วชัยมงคลหล่อจริงๆ
เออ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 หิวแห้งอ่ะหิวแห้งละ
โอ้ โอ้กินให้อิ่มนะครับตะวัน
คุณแม่ป้อนเลยครับ
เหนื่อยไหมครับ
เออ
มาละมาละปั้นเลย
เออเออ เออหิวแห้ง
ต้องลงรถนะนะเดี๋ยวคนรถหนู เอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก จะอยู่ท่าลาดอีกนานอยู่เนาะ
ครับ ไม่รู้ว่าจะนานสักแค่ไหนครับ ก็ทีแรกก็บอกว่าสองปี
อยู่สักสี่ห้าปีรอให้แม่ขันคลอดลูกก่อนจะได้ไม่วิ่งตามเขา
<laughs> สาธุเนาะ <laughs> จะได้ไม่วิ่งตามเนาะ
เออเห็นแล้วร้องไห้ตามแม่ขันเลยอ่ะ
โอ้ เอาเสียงหน่อยเสียงหน่อย ครับ โอ้
นี่นะเสียงเขียด เสียงกบเสียงเขียด
ปิ้วหน่อย ปิ้ว ปิ้ว
ไม่
ไม่เอา <laughs> ยังไม่ทราบ
ยังไม่เต็มกระเพาะครับพี่ พี่กวานยังยังไม่เต็มกระเพาะผมเลยครับ พี่ใครมงคลหล่อจริงๆตาเขาสวยนะ
ครับ เดินไปฝั่งนู้นก็ได้แม่ เดินดูใกล้ๆก็ได้
อันนี้เหรอที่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 ว่าพายโจโจ้นั่นเหรอ
มีหลายเชือกนะครับ ใช่ครับเนี่ย
อ๋อ
พายโจโจ้
ไม่เคย
เข้าไปดูใกล้ๆก็ได้แม่ เดินออกไปฝั่งนู้น มีสองสามเชือกอยู่นั่น
กิน
<laughs>
อยากกินอีกนะ
อยากกินอีกแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นแม่หนูแมนมานะงั้น
ครับ
กลับก่อนนะคะ
ครับ คุณแม่กลับก่อนครับ เดินทางปลอดภัยครับ คุณแม่
ค่ะ
มาแป๊บเดียว <laughs> ผ่านไป หนึ่งชั่วโมง เรียบร้อยครับ หลับสนิทสิทธิ์หามลง คุณพี่ แอบยืนหลับ คุณน้อง ไม่ได้แอบเลย หลับสนิทเลย ไม่สนใจโลกแล้ว กินกล้วยอิ่ม กินอาหารอิ่ม บรรยากาศได้ หลับสนิท สิทธิ์หามลง มีเสียงกรนนิดๆ ตอนกลางคืนไม่ค่อยได้นอน ดีนะครับ เดินทางหลายวัน ถ้าเดินวัน สองวันนี่ เรียบร้อย เหนื่อยแน่นอน อันนี้โชคดีหน่อย โอ้โห ไม่กวนละ นอนเลย นอนเลย ลูกหลานนอนเลย แหม นอนต่อได้ครับ นอนต่อได้ โอ้ ตื่นมาก็หลับ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะไม่กวนละ ไม่กวนละ นอนเลยครับ นอนเลยครับ ผมงีบแค่นิดเดียวอ่ะ ผมแข็งแรง นี่ไง ผมของีบแค่นิดเดียว ตื่นขึ้นมา สบายครับ นี่ เก่งสุดๆเลย ลูกชายของแม่ขันเนี่ย อ่ะ ของีบอีกทีนี่ คุณพ่อ โอ้ย <laughs> หมดกำลังงาน พลังงานหมด ของีบอีกต่ออีกนิดเดียว คุณพ่อจะไปไหนก็ไปฮะ ผมของีบแค่นิดเดียว นะ อืม ตามสบายครับ เจ้าชาย เงา <laughs> ตุ๊กตาล้มลุก ตุ๊กตาล้มลุกครับ <laughs> น้องตะวัน นอนหลับฝันดีนะลูกนะ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวีดัส สวัสดีครับผม